นี่แหละครับผมซากเลนส์ ophtus ผมไปตัดแว่นมานะครับโดยใช้กรอบของ ophtus zero โอเค สวัสดีครับ มาพบกับ iPor อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาแชร์อะไรนิดนึงนะครับผมมีใครสังเกตไหมครับว่าสีของแว่นตาผมเนี่ยเปลี่ยนไป เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเอาแว่น ophtus เอาไปทำเป็นแว่นสายตา ก่อนที่ผมจะใช้แว่น ophtus หรือว่าแว่นกรองแสงนะครับผมใช้สายตาค่อนข้างหนักมากหนักจนแบบว่าคือแบบชีวิตอยู่แต่หน้าจอครับผมทำวิดีโอทำเพลงทำรูปนะครับผมก่อนหน้านั้นผมยังไม่ทำ YouTube นะครับตอนนั้นก็ทำพวก graphic design ทำเพลงนะคือเรียกได้ว่าใช้สายตาหนักมากนะครับผมแล้วมาหลังๆเนี่ยเล่นคอมไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปวดตามันเริ่มตามันชักจะไม่ไหวตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตตัวว่าแบบสายตาเราเป็นยังไงจุดเปลี่ยนมันก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือญาติผมเนี่ยไปตัดแว่นนะครับแล้วผมก็ลองไปตัดแว่นดูนะครับผมลองไปให้เขาวัดสายตาดูคือผมเริ่มรู้สึกว่าพอไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยคือต้องบอกว่า ophtus Zero ที่ผมซื้อมาเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นแว่นที่มีค่าสายตามันเป็นแค่แว่นกรองแสงเฉยๆพอไม่ได้ใช้เนี่ยรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเวลาเรามองอะไรไกลๆหรือว่ามองตัวหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับภาพมันแตกคือแบบไอตัวต้นไม้เนี่ยมันเหมือนกับมันมีเงาอะไรไม่รู้ยืนอยู่คือผมเริ่มสังเกตมาสักปี2ปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจว่ามันตาเราเป็นอะไรนะครับผมพอไปถึงตรงนู้นปุ๊บตรวจสายตาสักพักหนึ่งครับผมรู้เลยนะครับตัวเองสายตาสั้น 50 0.55 แล้วก็เอียง75นะครับผมคือบางทีเนี่ยสิ่งที่เราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้สังเกตมันแต่พอเราไปตรวจมันจริงๆเนี่ยมันทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากคือเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้สายตาหนักขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือแบบสายตาเราสั้น 0.55 ก็ถือว่ายังน้อยอยู่พอสมควรนะครับผมก็ไปตัดแว่นมาก็ใช้กรอบอันนี้แหละใช้กรอบแว่น ophtus zero ที่ผมได้ไปทำนะครับผมคือตอนที่เอาแว่นอันนี้เนี่ยไปตัดเป็นเลนส์สายตาระหว่างที่เขากำลังทำให้เนี่ยพอมาเล่นคอมรู้สึกว่าโหโคตรปวดตาเลย <laughs> รู้สึกว่าตัวเองแบบอยู่กับหน้าจอได้แป๊บเดียวความรู้สึกเก่าๆมันกลับมาก็คือแบบอาการปวดตาอาการตาล้าเวลาเล่นคอมใช้สายตากับจอมากๆเนี่ยมันรู้สึกว่าอาการเก่าๆมันกลับมานะครับผมแต่พอได้แว่นกลับมาปุ๊บก็ดีขึ้นนะครับผมส่วนที่ที่ผมไปทำก็คือที่อะไรนะหอแว่นตรงโคเรียนทาวน์ที่ไหนนะใกล้ๆเทอร์มินอลนะครับผมใกล้ๆเทอร์มินอลตรงสุขุมวิทนะครับผมก็ใช้กรอบแว่น ophtus Zero นะครับไปทำเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อนะครับซากเลนส์ ophtus ก็ยังอยู่เลยนะครับซากเลนส์ ophtus อยู่นี่ซากเลนส์ ophtus Zero ยังอยู่นี่นะครับผมนี่อยู่นี่เลยอีกอันนึงอยู่ตรงนู้นนะครับยังอยู่เลยนะฮะนี่อยู่นี่นี่แหละครับผมซากเลนส์ ophtus นะครับอันนี้คือที่ผมไปตัดแว่นมานะครับโดยใช้กรอบของ ophtus Zero นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับแว่นสายตาตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรผมก็คงเอาไว้แบบว่าเล่นคอมอ่านหนังสือนะครับผมถ้าถามว่าผมจะซื้อแว่น ophtus อีกตัวมาไหมก็คงซื้อนะครับผมแต่คงจะซื้อเป็นตัวเลนส์ใสนะครับก็คือตัว Retina X ธรรมดานะครับผมหลังจากที่ใช้มา1เดือนน่ะคือมันดีนะมันดีแต่ว่าเมื่อเวลาเราทำกราฟิกเนี่ยมันสีมันเพี้ยนเพราะว่าไอตัวเลนเนี่ยมันเหลืองและภาพทุกอย่างเนี่ยมันจะออกไปโทน warm ต้องแบบสุดท้ายก็ต้องสลับแว่นไปมาไปมาแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ตอนที่ทำภาพเพราะว่าสีมันเพี้ยนก็ถ้าหากว่าตัดแว่น ophtus ตัวใหม่ก็คงใช้ตัวเลนส์ clear ตัวเลนส์เหลืองเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์ผมนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆดูอยู่นะครับผมต้องบอกว่าสายตาเราเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับคือต้องบอกว่าแม่งโคตรสำคัญเลยอ่ะคือเราไม่รู้ว่าสายตาเราเนี่ยมันจะเริ่มไปแล้วตอนไหนคือเราชินกับภาพเดิมๆเดิมๆแต่เมื่อเราไปตรวจเนี่ยเฮ้ยอาการมันฟ้องคือบอกว่าพอตอนที่ไปตรวจเนี่ยคือเขาจะให้เลนส์มาพอเราใช้เลนส์ไปตรวจสายตาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมภาพมัน Full HD จังเลยวะ แต่พอถอดเนี่ยเฮ้ยทำไมภาพมันแตกๆแต่พอใส่แว่นสายตาปุ๊บเฮ้ยทำไมภาพมัน Full HD ภาพ Full HD เนี่ยมันเป็นยังไงคือรู้เลยนะครับสุดท้ายจริงๆเนี่ยคืออยากจะบอกว่าสายตาเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมยังไงในทุกวันนี้เนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้เนี่ยอยู่กับหน้าจอตลอดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยสายตาเราต้องได้รับการดูแลที่ดีนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆดูวิดีโอนี้เนี่ยแล้วเพื่อนๆชอบใจนะครับสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะครับไปแชร์ให้เขาดูได้เลยว่าแบบสายตาเราเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับสามารถมาเจอกันได้ทุกวันพุธและวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มนะครับก็มีวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็รับชมกันนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมไอปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมดูแลสายตาของเราด้วยนะครับ